รีวิวเครื่องเล่นเทปพกพานะครับ ยี่ห้อ AIWA นะครับ โมเดล TP-S3 นะครับ ตัวนี้ใช้งานได้เต็มระบบนะครับ ตัวนี้เต็มระบบเลย เต็มรูปแบบเลยนะครับ เลขเคาน์เตอร์เดินปกตินะครับ ใช้ถ่าน 2A 2 ก้อนนะครับ ล้างถ่านสะอาดเอี่ยมนะครับ อันนี้ test ด้วยการใช้ถ่านนะครับ แล้วมีช่องไฟ DC ตรงนี้นะครับ DC 3 โวลต์นะครับ มีช่องเร่งความเร็วเทปนะครับ ตัวนี้เร่งความเร็วเทป แล้วก็ตัวนี้เป็น volume ปกตินะครับ ส่วนตัวนี้เป็นรูหูฟัง ตัวนี้เป็นรูไมค์นะครับ ตามนี้นะทดสอบให้ดูนะครับ สถานะไฟทุกอย่างตีปกตินะครับ
มองมาสายตาและจ้องเรามองประสานเห็น
มีลำโพงในตัวนะฮะ แต่ลำโพงตัวนี้ก็เสียงมันจะสั่นหน่อยนะครับ แนะนำให้เสียบออกทางหูฟังดีกว่านะครับ
เห็นกันและไม่นานเท่าไร ความรักเข้าปัก
นี่ฮะรีวิวตามจริงเลยฮะ เสียงนี้เลย เสียงมันจะดังแคกๆหน่อยนะครับ
ฟังมันดัง
เลขเคาน์เตอร์นี้เดินปกตินะครับ
ฟังแล้วมันเป็นจะเปิด มองมองมอง
กอซ้ายกอขวาเต็มระบบนะครับ กอขวานะครับ อันนี้กอซ้ายนะครับ หมุนปกตินะครับ เร่งช้าเร็วได้นะครับ เนี่ยฮะปุ่มเร่งช้าเร็วเทปนะครับ ถ้าไว้ตรงกลางจะมีขีดตรงกลางอยู่นะครับ ตัวนี้จะเป็นมาตรฐานมันอยู่ตรงกลางนะครับ
เข้าปักตรงไหนหัวใจดวงนี้ดูสิเต้นดัง ฟังมันดังตึงตันฉันเป็นเช่นไฟและอยู่ไกลก็ฟัง ก็ฟังละ
สภาพสวยนะครับ
ก็อันนอกก็เดินก็เดิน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  ขอรำเด้ออย่าได้ลวงลำทำให้ลืมของที่ถูกต้องควรคิดตองตองคนเฮาก็ต่างเป็นวัยรุ่นคุณของเขาของควรคิดดีสมัยยุคนี้วัยรุ่นวุ่นวายผู้ชายเปรียบเหมือนข้าวเปลือกเกิดได้ไม่เลือกที่ลุ่มที่ดอนผู้หญิงนั้นเหมือนข้าวสารถูกน้ำป่าวันเหม็นบูดเป็นตอนผู้ชายเปรียบเหมือนกับไฟกองฟางอยู่ใกล้ไม่หมดแน่นอน
เดี๋ยวทดสอบระบบอัดให้นะครับ ตัวนี้เลขเคาน์เตอร์เดินปกตินะครับ แค่ลำโพงมันเปิดดังแล้วมีเสียงแตกแค่นั้นเองนะครับ
ให้
ทดสอบโทร1 2 3 4ทดสอบอัดนะครับ1กอขวานะครับ เนี่ยฮะที่อัดเมื่อกี้นะฮะรับเสียงชัดเจนดีมากนะครับ มีช่องไมค์อยู่ตรงนี้นะครับ นะฮะล้างถ่านสะอาดหัวอ่านใหม่นะครับสภาพสวยนะครับ ลูกยางสวยนะครับ สภาพดีเลยนะครับ โอเคนะครับก็จบการรีวิวนะครับ ขอบคุณครับ